ฮานาดูเซต สวัสดีครับเป้ครับ วันนี้นะครับมา reaction trailer กันหน่อย จากเรื่อง Fantastic Beasts The Secrets of Dumbledore <laughs> อันนี้นะครับเป็น Official Trailer ตัวที่ 2 กันไปแล้ว ตัวนี้นะครับออกมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ผมเนี่ยยังไม่ได้ดู ผมดูตัวแรกไปแล้วนะครับ trailer 1เนี่ยดูไปแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายคลิป เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยตัดสินใจว่า เก็บไว้ถ่ายคลิป ไปพร้อมกับดู reaction ไปเลยทีเดียวดีกว่านะครับ Official Trailer 2 นะครับ พร้อมกันนะครับ 1 2 3 go
Memory is everything.
โอ้โห Visual Effect นี่หายเหื่อง
Without it, we are blind.
อย่างงาม
Without it, we leave the fate of our
ดัมเบิลดอร์ตอนแก่ตอนหนุ่ม Warner Brother โอ้โห ภาพสวยจริง
I'm sorry to disturb you, Albus, but I've just received troubling news.
โอ้โห
Tell me, what is it?
It's
โอ้โห อย่างงาม landscape แม่งอ๋อ อันนี้เปลี่ยนนักแสดง Grindelwald จากจอห์นนี่เดปเป็นแมดมิเคลเซน นี่ก็เล่นดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ผู้ร้ายนี่บทบาทนี่ได้อยู่แล้ว
If we're to defeat him,
VFX แม่งโคตรโหด
trust me.
Mr. Kowalski, we need you.
I said I want out and I want out.
อันนี้ก็กลับมาเล่นเหมือนเดิม
Right?
Dumbledore asked that I give you
อันนี้พระเอก เมษายนนี้ใกล้ละ
Most dangerous wizard in a century. Who wouldn't like our job?
โอ้โห มาเป็นแก๊งเลยเว้ย แก๊งผู้ร้าย villain จาก J.K. Rowling
No one can know everything, not even you.
ความลับ
What you're doing is
โอ้โหเก๋หัวรถแม่งโคตรเก๋
With or without you, I'll burn down their world. Dangerous times favor dangerous men.
If by tea time all of us are still alive,
ตอนนี้ในฝั่งพระเอก
Mr. Kowalski.
เฮ้ย ไอ้นี่แม่งเหมือน Uncharted เลยเหมือนในเกม <laughs> เหมือนเกม Uncharted
Do you really intend to turn your back on your
เอสรามิลเลอร์ The Flash นี่โอ้แม่งกลับ Upside Down คุณนึกว่า Stranger Things <laughs> โอ้โห นี่เอ้ยเท่สินี่สวย โอ้โห น่าจะแอคชั่นเยอะ น่าจะบูเยอะ นี่ เฮ้ยเก๋ โอ้โหแม่งฝังเข้ากำแพง
We're gonna need some help.
โอ้โห เพลงแม่งอลังการงานช้าง โอ้โห พ่อมดเพียบ นี่แต่ละฉากแต่ละดอก
Things are not quite
โอ้ฟีนิกซ์
here.
ว้า
I trust you're enjoying your wand, Mr. Kowalski.
นี่ ใช้เวทมนต์เหรอ
Can I keep this?
ขอเก็บไว้ได้ไหม IMAX David Yates เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเมาส์กัน กลับมาคุยกันต่อ คืออันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลของผมคนเดียวหนึ่งคนท้วน คือตอนแรกอะเรื่องเนี้ย ผมกะว่าจะไม่ดูแล้วด้วย คือกะแบบทิ้งละ drop ละ เพราะว่า Fantastic Beasts ภาค 1 ภาค 2 อันนี้ภาค 3 แล้วนะ เป็นภาค 3 ละ ภาค 1 กับภาค 2 เนี่ยดูแล้วส่วนตัวผมไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ มันไม่ feeling เนี่ย คือขนาดพวก CGI นะครับ Computer Graphic หรือ VFX เนี่ย Visual Effects เนี่ย ขนาดมันเป็นของหนังแบบยุคนี้นะ ยุคปัจจุบันที่แบบว่า โอ้โห มันล้ำหน้าแล้วก็ทำแบบซีนเซิร์นมันสวยงาม ภาพเพิ่มนี่คือสวยงามไปหมด ผมยังรู้สึกไม่สนุกเลย ผมไม่สนุกเท่าตอน Harry Potter นะครับ Harry Potter เนี่ยผมชอบจากนิยายก่อน นิยายเนี่ยผมอ่านครบทุกเล่มเลยสมัยแบบวัยรุ่นนะ อ่านครบจบทุกเล่มที่เป็นแปลไทยนะ สนุกสนุกมากเวอร์ชันนิยายเนี่ยคือแบบมันละเอียด มันแบบว่าสนุกอะมัน พอมาดูเป็นเวอร์ชั่นหนังก็ประมาณนึง ถือว่าก็ใช้ได้ก็สนุกดีใช้คำนี้ก็สนุกดี แต่ว่ามันไม่ละเอียด มันไม่ละออเท่ากับนิยายนะครับ ผมก็เลยชอบประมาณนึงกับแฟรนไชส์ Harry Potter ดูไม่บ่อยนะ ดูไม่บ่อย ภาคหนึ่งเนี่ยต่อหนึ่งภาคเนี่ยน่าจะดูไม่เกิน2รอบ แล้วผมก็ไม่ได้ดูซ้ำละ คือไม่ได้ดูซ้ำไปซ้ำมาเหมือนแบบแฟรนไชส์อื่นๆที่ผมชอบนะ ถ้าเป็นแฟรนไชส์ที่ชอบเนี่ย ผมจะดูซ้ำเยอะ ดูบ่อยดูเยอะเหมือนพวกแบบ MCU หรือ Fast Furious หรือ Mission Impossible ถ้าเป็นพวกเนี้ยผมจะดูซ้ำหลายรอบHarry Potter นี่ก็ไม่ ประมาณนึงใช้ได้ แล้วก็พอมาเป็น Fantastic Beasts ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะครับ ว่าเฮ้ยเว้ยมันมีเป็นแบบแฟรนไชส์หนังใช่ไหมเป็นแบบ prequel เล่าย้อนความ ก่อนยุคของ Harry Potter ก็เฮ้ยน่าสนใจ แต่พอมาดูภาคหนึ่งเนี่ย ภาคหนึ่งรู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะดูไปรอบเดียว แล้วก็ไม่โดน คือไม่อินเลย แล้วก็พระองค์พระเอกเนี่ยผมไม่ถูกชะตาเลย คือแบบดูแล้วมันแบบ ความรู้สึกของผมคือมันไม่สนุก แล้วก็อ่ะฝืนมาดูภาค2 Fantastic Beasts 2 ต่อ ก็สนุกขึ้นมาเหมือนแบบนิดนึงอ่ะ มันเหมือนมันบู๊เยอะขึ้นใช่ไหมแอคชั่นเยอะขึ้น แล้วก็เปิดตัว Grindelwald จอห์นนี่เดฟโอ้โหแม่งโคตรเท่เลยตอนนั้นแม่งเล่นแบบดีมากแล้วก็ภาคนี้นะครับถ้าผมข้อมูลผิดพลาดนะครับ ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วย เหมือนเขามีปัญหาส่วนตัวนะครับ นักแสดงจอห์นนี่เดฟก็เลยเหมือนแบบถอนตัวออกไป แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแมดมิเคลเซนแต่แมดมิเคลเซนนี่ก็แบบฝีไม้ลายมือนี่ก็หายห่วงอยู่แล้ว เล่นดีแน่นอนชัวร์ๆอยู่แล้ว แต่ว่าใจผมอะตอนที่ดู trailer 1นะของ Fantastic Beasts ภาคเนี้ย Secrets of Dumbledore เนี่ยผมแบบผมกะไม่ดูแล้วอะคือภาค1ภาค2เนี่ยผมไม่อินเลย แล้วก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย เพราะมันเหมือนตอนดูเนี่ยมันไม่ค่อยมีสมาธิเหมือนมันไม่อิน แล้วก็ไม่ได้อ่านหนังสือนิยายของ Fantastic Beasts เนี่ยอะไรมาก่อนเลย ไม่รู้เรื่องเลย แล้วพอมันเป็นและอันนี้ส่วนตัวของผมคนเดียวเลยเป็นตั้งนานแล้วเป็นทุกเรื่องเป็นทุกแฟรนไชส์เลยด้วย คือเรื่องไหนหนังที่มันเป็นการเล่าย้อนความนะครับ ที่มันเป็น prequel เนี่ย ผมเนี่ยไม่โดนเลยจะไม่ชอบ ผมชอบเรื่องที่มันเดินหน้า ไปข้างหน้าอะไรที่มันย้อนหลังเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่ ก็เลย ประมาณนึงอ่ะแต่พอมาดู trailer นี้แล้วก็ก็แบบดีขึ้นมานิดนึง <laughs> เหมือนภาพมันสวย เพราะผมนี่ก็ชอบพวก CG บ้าพวก VFX เหมือนกัน อย่างน้อยก็แบบว่าดู CG อย่างเดียวดู VFX อย่างเดียวก็ได้ ก็อ่ะ มาถึงช่วงให้คะแนนหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็ถ่ายทำคลิปแล้วนะครับ ผมนี่บ้าให้คะแนนอยู่แล้วชาติที่แล้วนะครับ บอกหลายคลิปแล้วเกิดมาเป็นกรรมการ <laughs> ขอกูให้คะแนนมึงนิดนึงวะ คะแนนความ hype นะครับ คะแนนความคึกคัก HYPE คะแนนความอยากดูหนัง หลังจากที่เราเสพ trailer ตัวนี้ไปแล้วเนี่ย เต็ม 10 คะแนนนะครับ เรื่องนี้ผมจัดให้ไปเลยที่ 3 คะแนน ไม่ต้องแปลกใจ ว่าทำไมให้น้อยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เล่าไปแล้ว เล่าความรู้สึกส่วนตัวของผมกับแฟรนไชส์นี้ไปให้ฟังแล้วก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ มันเป็นเรื่องของ preference นะครับ ความชอบส่วนบุคคล แน่นอนว่าคนที่ตื่นเต้น คนที่ชอบ คนที่อยากดูหนังเรื่องนี้โอ้โห มากมาย เยอะแยะเต็มไปหมด แต่ไม่ใช่ผม แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง โอเค ก่อนจากไปนะครับ ขออนุญาตโปรโมท การสมัครสมาชิกของช่องเราหน่อย ตอนนี้นะครับ ช่องเรามีเปิดให้รับสมัคร Membership กันแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากช่วยเหลือช่องนะครับ อยาก support ช่อง ช่วยเป็นกำลังให้ผมเนี่ยได้เดินหน้าผลิตคลิป ผลิตช่อง ทำช่อง ตัดต่อคลิป ถ่ายคลิปกันต่อไปเนี่ย รบกวนสมัครสมาชิกช่วยเหลือได้เลยนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลิงก์ในการสมัครเนี่ยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใน description รายละเอียดของคลิปนี้กันไปเลย และเพื่อเป็นการขอบคุณสมาชิก Membership ของเราทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปที่เป็นเฉพาะ Members Only ตอนนี้เริ่มผลิตเริ่มมีแล้ว แล้วก็จะเริ่มทำอีกเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมาเรื่อยๆเลย ใครที่สมัครเป็นสมาชิกเนี่ย ผมจะขอบคุณด้วยคลิปนะครับ ที่ดูได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้น เป็นแบบ privilege เลย exclusive คลิปกันไปเลย โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากไปนะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตาม ที่กด Subscribe เป็น Subscriber ให้ช่องเราอันนี้ขอบคุณมาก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 อันนี้ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย ใครที่ชอบใจถูกใจอยากเป็นกำลังใจเนี่ย กดติดตามช่องเราไว้ได้เลยโอเค และก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่มาคอมเมนต์นะครับ แวะเวียนมาคอมเมนต์ได้เลยเต็มที่ ผมเนี่ยอ่านครบทุกคอมเมนต์จำชื่อ top fan super fan ได้ทุกคนนะครับ ตอบครบทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็รบกวนฝากเพจนะครับ Facebook เป้บัมนะครับ PAEBUMP ใครที่เล่น Facebook อยู่แล้วเนี่ย ฝากไปกดไลค์จึ้ง ไว้ให้ด้วยนะครับ หรือใครที่เพิ่งมาเจอกันคลิปนี้เป็นคลิปที่1เพิ่งมาจ้าเอ๋กัน โหพี่ไม่ให้คะแนน Hype น้อยจังวะ <laughs> คือไม่ค่อยโดนนะครับ ไม่ค่อยโดน ไม่ค่อยโดน ไม่ค่อยใช่แนวทางผมเท่าไหร่กับแฟรนไชส์ Fantastic Beasts นะครับ จะชอบ Harry Potter มากกว่า อาจจะถูกใจกัน ถูกชะตากัน แต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องเราเนี่ย ไม่ต้องลังเลแล้วครับ ทุกคนอย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่กันนะครับ สวัสดีครับ